ล่าสุดคิวงานของออสุดปังพยาคำผานออกมาเคลื่อนไหวโอ้โหเรียกว่าเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้พี่น้องคิวงานยาวเหยียดเลยพยาคำผานตั้งแต่วันที่หนึ่งจนว่าถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน
ครับ อืม โอ
แต่ว่าก่อน้สิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพยาผาน
อืมๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู้คน
ครับผม
มื้อนี้มาพบมาพอกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผานคนเก่าคนเดิม
ครับ มาบอกเรียงคิวการคิวงานของออเนาะ
มาเว้าเรื่องคิวการคิวงานของน้องอออพี่น้องโอ้โห
อืมเรียกว่าโอ้เนี่ยยัดอยู่แล้วก็ต้องห่วงในช่วงนี้
แมนเอียดเป็นปลากระป๋องเลยพ่อใหญ่คำผาน
ครับครับอ่ะ
ล่าสุดเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาน้องอออได้ออกมาเคลื่อนไหวในแพลตฟอร์มส่วนตัวของน้องว่าจังสี่พ่อใหญ่ผาน
อืมอืม
ตารางงานเดือนหน้าคร่าวๆเพิ่นว่าสู้สู้อออลุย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 ว่าสั้นอ้าว
ครับ อืมอืม
คิวงานเดือนพฤศจิกายนเริ่มจากวันที่หนึ่งพฤศจิกาพี่น้องเป็นงานกฐินอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ อ๋อบ้านน้องบ้านน้อง
วันที่สองงานกฐินอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
อ่าเป็นมือทอด
ตามมาด้วยวันที่สาม ดีเจ ร้อยสาม เอฟ เอ็ม อ่าวัน
โอ้ยพ่อแมนแล้วพ่อแมนแล้ว
อีหยัง
วันที่สองงานบ้านน้องละกะ นี่เลย มางานบ้านซองอนามัย
เอา
อ่าวงไงน่ะ แล้ววันที่สามพ่อแมนบ่บ่แมนอยุบเป็นดีเจอีหยังบ่แมนอ๋อไหนยันนี่
พ่อใหญ่ผานเจ้าสิให้วันที่สามน้องมาทำการแสดงอยู่โรงเรียนบ้านซองอนามัยมันบ่ได้น้องบ่ได้เป็นหมอลำน้องบ่ได้เป็นศิลปิน
ห่วยคันอู้หญิงบ่เป็นศิลปินไผสิเป็นยันนี่
เอาอ๋ออ๋อในที่นี้ข่อยบ่ได้หมายถึงอุ๋งอิง
ห่วยไผคัน
ข่อยหมายถึงอุ้มอิ่มข่าวกระแสพญาคำผาน
โอ้ยอันนี้คิวงานอุ้มอิ่มบ่นี่
อ่ะอันนี้คิวงานเปิดคิวงานน้องอุ้มอิ่มข่าวกระแสเด้ข่อยบ่ทันได้หลุดออกมาว่าอุ๋งอิงอยู่พ่อใหญ่ผานข่อยว่าอ๋ออ๋อ
โอ้คันว่า
เจ้าคิดอีหยังของเจ้าอยู่นี่
คันว่าอ้ออกับอุ้งอิงอุ้งอิงเนาะ
โอ้ยอ๋ออมันมีตั้งหลายอออออมแอมกะอออ
เออ
อุ้มอุ้มอิ่มกะออ
เออ
อุ๋งอิงกะออ
เออ
เรียกว่าสำหรับฤดูกาลนี้ออมาแรงพญาคำผานแมนบอบอสิเป็นนางเอกออมแอมน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงลูกสาวแห่งชาติน้องอุ้มอิ่มข่าวกระแสโอ้โหข่อยเห็นคิวการคิวงานของแต่ละคนพญาคำผานข่อยอ่อนซ่อนข่อยสะอ่อน
อืม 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 โอ้โห เออ เออ แต่ว่าปีนี้ถือสโลกครับอออีหลีเออเออ
แมนบอ ข่อยว่าสิไปเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะมื้ออื่นมื้ออื่นวันหยังพญาผาน
ฮะ
วันอังคารบ่
มื้ออื่นวันอังคาร
อันนั้น
จันทร์พุธศุกร์
อำเภอเพิ่นเฮ็ดงานบ่พญาผานวันอังคารเฮ็ดงานด้วยเนาะ
เขาบ่ได้เรียกมื้อดอกคันบ่แม่นเสาร์อาทิตย์นั่น
พาข่อยไปเปลี่ยนชื่อในเปียง
จะสิเปลี่ยนเป็นหยังอีกเดี๋ยวนี้
อุกอัง
เออคืออยู่ดอก
อุกอังเดี๋ยวนี้อุกอังแล้วข่อยเห็นคิวการคิวงานของแต่ละคนป้าถึงโถ
อืม
มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องยูทูบเบอร์ชื่อดังพี่น้องนอกจากสิเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังแล้วให้คำผานเรียกว่าคิวการคิวงานของน้องนี่โอ้โหเป็นอีกหนึ่งท่านที่ความสามารถครบเครื่อง
อืมอืม ปานนั่นติเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ ถ้าเปรียบเทียบหมอลำศิลปินหมอลำน้องอุ้มอิ่มข่าวกระแสตอนนี้คือเหมือนกับน้องอุ๋งอิงเลยพญาผานข่อยเริ่มสิออกเสียงเพี้ยนแล้วเพราะว่ามันอออหลายอุ้มอิ่มอุ๋งอิงออมแอมจังสี่เนาะ
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
แล้วบ่เท่านั้นพ่อใหญ่คำผานวันที่หนึ่งน้องก็คือออกมาโพสต์แล้วเนาะพี่น้องเนาะงานกฐินอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษวันที่สองงานกฐินอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเป็นที่แน่นอนสำหรับบุญกฐินที่บ้านน้องคู่บ้านน้องอุ๋งอิงที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสไปแถ่แน่นอนพ่อใหญ่คำผาน
อืม ครับ อืม อืม ครับครับเอาต่อต่อกันนะ
อ่าวันที่สาม ดี เจ ร้อยสาม เอฟ เอ็ม วันที่สี่รีวิวที่พักอาโปเดอร์มางบอกถ้าอ่านผิดขอโทษขออภัยเด้อสำหรับเจ้าของสถานที่เนาะอาโปเดอร์มางอำเภอบ่อเหลือจังหวัดน่านโอ้ขึ้นน่านตัวนี้พญาผาน
อืม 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 ขึ้นเหนือเลยบัดนี้
ขึ้นเหนือเลยวันที่ห้ารีวิวที่พักคือกันอำเภอบ่อเหลือจังหวัดน่านคือกันวันที่หกรีวิวที่พักอำเภอบ่อเหลือจังหวัดน่านวันที่เจ็ดรีวิวคาเฟ่อำเภอเมืองจังหวัดน่านโอ้อันนี้เพิ่นกันรับงานเป็นกระจุกกระจุกคือกันตัวนี้พญาผาน
อืม หมู่งานหลายเด้เนาะ
วันที่แปดรีวิวที่พักอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์โอ้รับงานเป็นกระจุกกระจุกกระจุกจังสิแหม
อืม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 
บ่ได้เดินทางไกลประหยัดน้ำมันพร้อมแม่นบ่โอ้ยแต่ว่าน้องน้องอุ้มอิ่มเพิ่นบ่ได้ใส่น้ำมันพญาผาน
อืมอืมอืม โอ้ยจะไปหาใส่แก๊สเด้ออันตรายเด้อ
ฮะเพิ่นเป็นรถไฟฟ้า
โอ้ที่
เป็นรถไฟฟ้าวันที่สิบ ดี เจ ร้อยสาม เอฟ เอ็ม วันที่สิบเอ็ดถ่ายคอนเทนต์วันที่สิบสองถ่ายคอนเทนต์จนว่าย่าวเหยียดมาหอดพี่หลับพญาคำผาน
อืม
วันที่เท่าไรล่ะยี่สิบแปดถ่าย พี อาร์ งานรถไฟฟ้าว่าสั่นโอ้โหเรียกว่าคิวการคิวงานนี่เป็นซุปตาอีกหนึ่งท่านเลยสำหรับน้องอุ้มอิ่มข่าวกระแส
โอ้ยน้อยน้อย
ฮะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งด่วนสรุปอย่าจะไปอวยน้องหลาย
อย่าพึ่งหยัง เอาจังไดจังว่าจังสัน
นี่มาเบิ่งคิวงานออดิ
เขา คนเขาเก่งก็ต้องชื่นชมก็ต้องสนับสนุนได้พยาผาน
ชื่นชมอยู่แต่ว่าก็เว้าของเจ้าของนำแน่ข่อยรับงานมาแล้วนี่
คิวงาน รับงานอิหยัง
คิวงานออของแท้พี่น้องอันนี้
อออุ๋งอิง
อ้ำอ่าน
อ้ำอ่าน
แม่นอ่ะเริ่มจากมืออื่นเป็นต้นไปมือนี้บ่เว้าถึง
อ่าคิวงานอันนี้คิวงานของอ้ำอ่าน
แม่นคิวงานของทาง Mungkorn Esarn เด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะจัดไปพยาคำผานจะให้น้อยหนาอุ้มอิ่ม
วันที่ยี่สิบสองเป็นประธานหมาออกลูกเอออันนี้รับรับงานมาสองร้อยบาทอืมสองร้อยแต้ม
เดี๋ยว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  ขึ้นต้นมากเกือบดีแล้ว
อืม
เป็นประธานแต่ว่าลงถ่ายหมาออกลูก
แมน
ป้าดถึงโถ
เป็นหมาพันธุ์สำเร็จ
มันแม่นหมาผู้ใดล่ะบัดนี้มันคือสิ
เป็นหยังกับเป็นรถเพียงอย่างนี้เขาให้เป็นประธานมันดีเพื่อนตัวได้เงินพร้อมเออวันที่ยี่สิบสามพี่น้องตัดริบบิ้นเปิดเตาถ่านใหม่เอออันนี้บ่มีค่าจ้างพี่น้องไปโดยใจเออแต่ว่าเพิ่นว่าสิให้ท่านสองสอบ
โอ้ให้ทานสองศอกโอ้ก็ยังไข่อยู่
แมน อืมเป็นท่านไม่ขามพร้อม
โอ้ทานไม่ขามดังดีได้อพะยะผาน
เออ แมนเอาวันที่ยี่สิบสี่พี่น้องไปถ่ายโฆษณาเด้ออันนี้
โฆษณายังล่ะบัดนี้
ขายข้าวเมาเขาออกไม่พนา
โอ้เขาเมาเขาไหม
แมนแมน
มี
อันนี้รับงานไปห้าร้อยพี่น้องสิไปบรบือ
โอ้ <laughs> เดี๋ยวรับงานหาลอยไปบอระบือมีบัดนี้ค่ารถไปกลับ
แมน เอาชื่อเสียง
เอาซื้อเสียงโปรโมทเจ้าของเออเออเอาเอาเอา
แมนซอยซอยเหลือกันแมน เออวันที่ยี่สิบห้าพี่น้องเป็นแขกร่วมทอดกฐินวัดป่าพี่น้องอันนี้ฟรี
อันนี้ฟรี
แมนเตรียมตะถงไป
เตรียมจะส่งไป
แมนวันที่ยี่สิบหกพี่น้องตัดหญ้าหน้าผู้ซอยอันนี้ลงแขก
ลงแค่
อ่ายี่สิบเจ็ดตัดลำมันตัดลำมันสวนพญาต้อมน้องตะโฮม
โอ้โห
อันนี้สามร้อยห้าสิบพี่น้องไปค่าจ้าง
สามร้อยห้าสิบ
แมนลงแปดโมงเลิกห้าโมงแรง
อ๋อ
เอ่อส่วนวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
คิวงานเต็มอาญะ
บอกเลยว่า ว่างตลอดเดือนเลยพี่น้องบัดนี้
โอ้ ว่างตลอดเดือน
ครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อไปมาเนี่ยก็ได้เด้อพี่น้องโอ้ตกหล่นพี่น้อง
ป้า
นี่เลยนี่เลย
ยังบ่ทันหมด
วันที่สองอ่าทอดกฐินวัดพระธาตุพุทธวงศ์เด้อพี่น้องเด้อ้
โอ อันนี้เป็นงานเป็นการในจังน้อยวันที่สองพฤศจิกายน
แมนแมน อ่าสำหรับผู้ใดที่อ่าศาสนิกชนเนาะพี่น้องเนาะศรัทธาใสใจบุญอยากมาร่วมพี่น้องเออเดินทางมาได้ที่เออนี่แหละวัดพระธาตุพุทธวงศ์บ้านหนองตะหมตำบล้ขี้เหล็กอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ โอ้ หลงหอดบ้านเกิดเจ้าของแล้วบัดนี้
เออ รหัสไปรษณีย์พี่น้องสี่ห้าหนึ่งหกศูนย์
สิเอาไปหยังรหัสไปรษณีย์
ขันมาบ่ได้กะอันเขียนจดหมายมากก็ได้
โอ้ยเสือสวยมาสิมาหอดก็เป็นที่แน่ชัดแล้วสำหรับวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะย้ำอีกรอบนึงเพราะว่าเห็น
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับยังคอมเมนต์เข้ามาถามอยู่พยคำผานเจ้าบ่ไปบ่ได้ได้งานบุญกฐินบ้านลูกสาวจังสิแม่วันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะวันที่หนึ่งพยคำผานสิบ่ได้ไปดอกแม่นบ่อ่า
อืม คันข่อยแยกร่างได้ข่อยแยกแยกร่างแล้ว
เออเพราะว่าทางนี้ก็ก็ติดคือกันพี่น้องอ้าวแต่ว่าสิไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นมื้อใดก็เอ่อคิดอยู่ในใจมีอยู่ในใจแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันได้บอกพยาผานเพื่อมันขาดเคลื่อนอีหยังเดี๋ยว
ข่อยอยากไปคักคือกัน อืม
เอฟ ซี แฟนคลับสิผิดหวังว่าซั่นเถาะ
แม่นให้ให้ให้ไปรับงานอันนี้ก่อนพี่น้อง
อืม รับงานหยังอีก
อันรับงานพอได้ค่าน้ำมันนี่ก่อนนี่
งานหยังล่ะ
อันตัดลำมัน
ตัดลำมัน
แม่น
ตัดลำมันนี่ย่างไปได้อยู่ดอกค่าน้ำมันพยาผานแต่ว่างานอยู่บลบือน่ะข่อยว่าได้จกถงพุ่นล่ะอ้าว
อืม อืม
เป็นจังใด
อืม
อ้าวบัดที่นี่วกเข้ามาถึงน้องอุ้มอิ่มข่าวกระแสจักน้อยพี่น้องเรียกว่าโอ้โหความไวเป็น
อืม ไว้เป็นของปีศาจ
ความไวเป็นของปีศาจ
อืม
ผู้ใดก็ว่าพ่อใหญ่ผานข่อยส่งกำลังใจเจ้าเด้อเออเฮ็ดให้มันทันอุ้มอิ่มจักคลิปแน่จังซี่แหม
ผมพยายามอยู่พี่น้อง
มันเป็นจังได
ผมเฮ็ดบ่ทันเพิ่น
คือว่ายอมรับเลย
แม่น
ยอมรับสภาพแม่นบ่
ผม
ว่า ตั้งใจแต่ว่าคิดว่าคลิปนี้สิทันน้องอุ้มอิ่มข่าวกระแสอยู่เพราะว่าคิดว่าจังไดเพิ่นก็คือสิบ่ออกมาเว้าคลิปนี้เว้าข่าวของเจ้าของสิแม่นพ่อใหญ่ผาน
แต่ว่าเพิ่นก็โพสต์เด้
เอ้า โพสต์อยู่แม่นบ่เอาถ้าเพิ่นบ่โพสต์เฮาก็บ่เห็นพ่อใหญ่ผาน
อืม อืม
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องถือว่าเป็นยูทูบเบอร์คุณภาพเป็นช่องคุณภาพอีกช่องนึงคือกัน
Mungkorn Esarn บ่ ไปโฆษณาให้น้องอีกเตียนี่
เอากับคนเก่งคนมีคุณภาพเขาก็ต้องชื่นชมพญาคำผาน
บ่แม่นยานี่น้องเอาไปเบิดละเด้ยอดวิวนั่นน่ะ
เอาเพิ่นก็เฟียดเพิ่นก็เฟียดมาหาเฮาคือเก่านั่นล่ะเพิ่นว่าอยู่เอาเบิ่งอุ้มอิ่มแล้วก็มาเบิ่งพญาคำผานมันคนละเวอร์ชัน
เฮาก็ฝากติดตามช่องเฮาตัว เออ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 เอาช่องน้องช่องน้อง อืม อืมอืม
คือร้องคือเพลงนี่แหมแรงรักพระอภัยมณีแหมพญาผาน
อืม อืมครับกับเพลงหยังก่อน
ฮะแรงรักพระอภัยมณีแต่ว่าศิลปินคนละคนเอาไปร้องจังซี่มันก็สิ แตกต่างกันเด้มันคนละเวอร์ชันจังซี่แหม
มันก็แม่นอีหลีล่ะเนาะ
เออเอาจังซั่นละเอาเว้าหลายใหญ่ฮะพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
แม่น สวัสดีครับอิ่ม คันมีงานเหลือล้นมา ติดต่อพ่อใหญ่ได้เด้อล่ะ บ่เอาหลายดอกปันกันห้าสิบ ห้าสิบก็ได้